อันนี้หมาคนนี้หมาเขาเนี่ย
โอ้ยผู้เจ้าผู้เจ้า
ต่อไปก็สิ ฮะ บ่ครับ
ปลากระบอก
บ่มีสิเปลี่ยนผ้าซื่อ ต่อไปก็สิ เชิญผ้าทรงพระพุทธรูปนะครับผม แม่ออกเป็นผู้เชิญ นะครับ คุณพ่อพารวยสิ เป็นผู้เปลี่ยน อ้าว เชิญทางนี้เลยครับผม คุณพ่อ 98 สิเปลี่ยนให้ คุณพ่อ 98 จะเปลี่ยนให้ เดี๋ยวให้จักคลิปหนึ่งอยู่ดอก มาต้องมีคนนะแม่
ถ้าปลา เขี้ยมหินตก เจ้าจะได้เขี้ยมหินบ่
16 เหรอ ก็บอกว่า 16 น่ะ
นี่ได้ระยะ
ตัว
ทีนี้ได้บ่
16
มา
เอาละ จมไปเด้อ
จมไหม
จะเอาผ้าเปลี่ยนผ้า
ปู่เอ้ย ขอให้เพิ่นโชคเพิ่นหมานเด้อ เพิ่นมาเอาก็ได้
ปู่เพิ่นศักดิ์สิทธิ์
เจ้าก็สิได้มานำ ทุกอย่างปากหมอ
เพิ่นสิได้มาหาเฮา
ไหว้คำหมากดอกไม้เพิ่นก่อน
ไหว้คำหมากดอกไม้เด้อ
คำหมากเพิ่นเด้อปู่เด้อ ดอกไม้พร้อม
เปลี่ยนผ้า
บ่
พวงมาลัยสามพวง
อันบ่ตายก็ได้ผู้นึง ตกลงกลางทุ่งนาไหม
อืม วัน16น่ะ แต่มาพี่เขาบ่เข้าอีกบ่
พวงมาลัยดอกไม้เด้อปูเด้อ
บ่ตาย
ตายผู้นึง
บ่ตาย
ตายผู้นึง
ตายผู้นึงบ่
อืมพาไปเก็บที่น่ะ
ตอนนั้นวันตาย เขาออกฝึก
บ่
มื้อนี้สิเปลี่ยนผ้า
ตกลงใจก่อนเลย
นะครับผม
กาฬสินธุ์สารคามทั้งนี้แหละเนาะ
อืม
เครื่องบินตกว่าคุณพวกย้ายว่าคนเลี้ยงเครื่องบินตก ตอนตกมันน่ะ
เปลี่ยนผ้าพระพุทธรูปนะครับ
หนึ่ง
เจ้าภาพผู้เปลี่ยนนะฮะอยู่เยอรมันนะครับคุณอนงบรูซ
ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้
782
บ่ อืม
คุณอนง
เลขมันติดเลขยังติด
782ประเทศเยอรมนีโอ
มันออก 05กับ้
ยคักเทระบาทเนี่ย
8เนาะ
ปู่ใหญ่
782ที่ผู้เยี่ยม
782 ปู่ใหญ่นี่เป็นปู่ที่คนมาบนบานศาลกล่าวประจำนี่เนาะคุณแม่
ไหว
จ้า
แม่นบ่
จ้า
แม่น
ผู้ใดสิไปเมืองนอกเมืองนาก็มาบน
ขอหยังก็ได้เบิ
เมืองนอกเมืองนะ
นี่
ดปูน่ะขอหยังก็ได้เบิด
ไหนไหนนี่ล่ะแต่มื้อนี้ผู้เขาโรงพยาบาลไหนก็มา อันครอบเพิ่นเอาหั่น
ขอหยังก็ได้เบิดปูน่ะ
ขอยังได้เบิดที่คุณแม่
จ้า
พอมาบนยังสิได้ตามความประสงค์เบิด
เออขอหยังได้เบิดนี่ล่ะ
ได้ตามความประสงค์เบิดเพิ่นบนขายที่ก็ได้
บาดนี้ ยกพระ
มีหนี้มีสินบนให้เพิ่นขึ้นมาใส่ก็ได้
เพิ่นนั่นน่ะเพิ่นเป็นหนี้เป็นสินน่ะมาให้ย้ายมาน่ะแต่ว่าผู้ลางคนก็ขี้ที่หลายให้ 10 บาทให้ 20บาท
เนี่ยได้บ้านท่าตุ่มเนี่ย ผู้บ้านท่าตุ่มเรา ผัวตายแล้วบน ให้เขายืมบ่ปล่อยแปรผู้ละ
อืม
ให้ย้ายน่ะย้ายมาเฮ็ดให้น่ะ
10,000 5,000เขาขึ้นมาใส่เบิด
โอ
มาบนปูอยู่เนี่ยเขาออกฮ้อนออกหนเขาอยากใส่หลายเพราะนั้น
้ ประสงค์อย่างไรวะ
อยากใช้เออได้เงินเบิดหั่นล่ะ
เรื่องนี้ปูเขาน่ะ
เอาจมขันขึ้นแม่บาทนะ
อืม
ผู้ขาสิขอกล่าวคำอาราธนาเพิ่น
อืม
เจ้าโอ
สาธุสาธุพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง
้ยถือหลายๆเด้อลูกประชาชนถือหลายๆ
ผู้ขาทั้งหลาย
เป็นไงมาให้หลายเด้อปูเด้ อ
มีความจิตใจยินดีใส่ศรัทธาขอเปลี่ยนผ้า
ขอ
ทรงองค์พระปฏิมาเพิ่น
จริง
เอาทับลงไปโลดบ่แม่ เอาใส่ลงไปโลดบ่บ่ต้องแก้อันเก่าออกเนาะ
บ่อันเอาออก
ฮะ ฮะ
เอาออกเอาเปลี่ยนไม้ให้เพิ่น
เอาออกเฮาเปลี่ยนใหม่น่ะ
เปลี่ยนใหม่บ่
เอาออกมาไว้ซักให้เพิ่นซัก
เออเปลี่ยนใหม่เฮาเอาออกโลด
ให้แม่ออกเพิ่นซักไว้เนาะ
เปลี่ยนให้เพิ่นใหม่
เออมาซักเอาออก
บ่ซัก
สาธุ
มาไว้ซัก
ละ
พุทธังสังมังคลังโลเกธัมโมโลเกอนุตตโรสังโฆปวโรเสโทติเอตมังคารมุตตมัง
ให้เพิ่น เราเปลี่ยนไม้ให้เพิ่น
มติยเตมเตยติมเตสินามนาติเตมนาเนสามสาเนนามสาติมติสามติยโนมโนยติมโนติตังวตังติโนตังหลังวลังทัตังวลังยติมติจลังเวทาสกุกุสาเวทายสัตตสยถา สาสาธิกุกุทิสาสากุตะกุหุหุกุตะกุ สาธุสาธุขอบารมีแผ่ผายยายางไปทั่ว ดินแดนผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลมีความยินดีแล้วขอเทวดาผู้ปกปักรักษาองค์พระปฏิมาขอพระพุทธรูป ปู่ที่อยู่สถานที่แห่งนี้ จงอำนวยให้ใช้ตามความสำเร็จตามความปรารถนาของผู้นั้นผู้นี้ให้สำเร็จทุกประการทุกประการเด้อปู่เด้อเอาสาธุสาธุอนุโมทามิ แล้วระบาดนี่
เฮาเปลี่ยนก็บ่ทับละเฮาเปลี่ยนก็เปลี่ยนใหม่โลด ผู้สิไปสอบเป็นครู
ให้พ่อเปลี่ยนเนาะ
อันทับเพิ่นก็สิฮ้อน
เดี๋ยวมาบางที่ก็ได้
ผมสิเป็นผู้แก้ออก
โอ้
แล้วผู้สิไปเมืองนอกจังซี้มาหาปู่แล้วปู่ก็
เปลี่ยนเด้อปู่ เอ้ยให้ลูกหลานเปลี่ยนผ้าทรงให้
แต่ว่าเฮามาบาไว้แล้วก็ต้องมาปลงตามสัญญาเพิ่น
ว่าไปว่าให้เพิ่นหนึ่ง แต่ว่า ก็ต้องมาปลงนี่ถ้ามาปลง
เพิ่นไทบ้านนี่น่ะ
ก็เป็นไปได้ไหม
มาบาไว้ได้ขายที่พอขายแล้วแล้วว่าสิเฮ็ดอันนั้นอันนี้ให้เพิ่นบ่เฮ็ดให้บาดนี้เป็นบ้าเป็นหัวไปทั่วที
โอ้ยคือไม่ไข่ไก่แล้ววะนี่
เอ้า
ครับ
มีใครใกล้เพิ่นบ่
บ่มาตามสัญญา ใครบ่
มันจังน้อยระบาดเนี่ย
เออเอามาไว้โลดเอามาไว้ต้มคู่สัน
ฮ่าฮ่า
เอาพื้นใดพื้นใดคือกันได้หมดบ่
เพิ่นว่า พื้นใดได้เบิดซ้ำกันเบิดพ่อ
เอา ในสีสวยสวย สวยวัตถุสี
โอ้
อันนี้เพิ่นใส่แล้วว่ะ
ยตาย
โอเคบ่
ใส่แล้วเอออันนั้นเพิ่นสิไปใส่อีกหม่องนึงตัว
ใส่แล้ว ใส่อีกหนึ่ง เอาไว้
ฝากไว้นะ
ไปเอาไข่น้ำในเนี่ย
เออเอาหันหน้าพระธาตุไปใส่มันมีแต่หน่วยไข่มีหน่วยเดียวอ่ะ
แล้ว มีไข่จังเลยเหรอมีตัวเดียวบ่น่ะ
หน่วยเดียว
เออ เพิ่นก็อยากให้เปลี่ยนอยู่หรอดำได้เปลี่ยนซักไหม
อืม ซักไม่เปลี่ยนถึงรถมันมีเจ้าภาพอยู่หรอก ไม่ใช่ละไข่เหรอไปซื้อ
ส่วนน้องเอาไว้ส่วนน้อง
คือไข่ของเราผู้ชายเจ้าก็เห็นไข่เห็นปลา
นี่สองอันนี้อันนี้
เรามาไข่อยู่มือคนเห็นล่ะ
เอาอัน เอาอันปู่เยี่ยมมันผู้เพิ่นมาเปลี่ยนผ้านี่ เพิ่นอยู่ไสล่ะนี่คือยังมีภาษาอังกฤษพร้อม
เพิ่นอยู่ประเทศนอก
ได้ล่ะอยู่เยอรมันหมดประเทศนอก
โอ้เพิ่นอยู่เยอรมันติ
เพิ่นถือเลขน้ำปูเพิ่นก็อยากมาเปลี่ยนให้ปูเพิ่นอยู่ประเทศนอก
เออ เออ
โอ้เพิ่นถือเลขนำติ
โอนเงินมาให้ปู่ยามแม่น
เออเพิ่นเป็นเจ้าภาพเลี้ยงพระพร้อม
โอ้เลี้ยง
เออเพิ่นโอนเงินมาให้ปู่ยามเฮ็ดแทน
โอ้
นะเพิ่นถือเลข
เอาพอขึ้น
โอ้
อยู่พุ่นมาบ่ได้
บาท
ยว่าไข่มันเน่าแล้วมันสองไว้เนาะ
ค่ะโควิด
นี่หน่วยหนึงเอา
เอาออกถ้าไว้หันกะแห้งสิเน่าไปเรื่อยเอาออกรถ
เอา
สิเป็นจังไดก็ไปต้มล้างเบิ่ง
ไหนเพิ่น
เน่าเน่าเน่านะจ๊ะ
เน่าบ่เน่าก็ต้มไม่ไปเอาไว้หัน เป็นไข่หางๆบ่
อัน782นี่เลขหยังซั่นนี่
เอ้าเลขมันเป็นเลขกันหลายเพิ่นให้เขียน782
โอ้782
เลขไรเห็นโทรศัพท์เพิ่นบ่
ก็เลยผู้ขาก็เลยว่ามันเป็นเลข8ไป
วันที่เป็นงวดวันที่16มีนานี่บ่ซั่น
เอาไอ้นี่ได้ย้ายไปซักเอาเด้อ
จังว่า
เตือนบ่ยาย
เออ เอาเลยอู้งามหลายบาดนี้เนาะ
782
ซักดอกกินรถ
82 72ก็ได้เด้นี่
มันไม่
อ่ะ
เอองามหลาย
เจ้าภาพมาใส่อยู่บนสองก็เจ้านี่ละ
ตอนนี้พ่อ 98กำลังเปลี่ยนนะครับเด้อ ไป8 นาทีแล้ว
ครับสวัสดีครับ
เปลี่ยน
คือสีงามแต่
สาธุให้บุญบารมีตุ้มหุ่มเด้อฮะ
ใช้เข็มหมุดอยู่เอง เข็มหมุดอยู่
เข็มหมุดบ่ครับโอ้บ่ได้เอาสื่อเข็มหมุดมา
บ่มีเข็มขัดบ่
เอาเข็มหมุดเก่ามันอยู่นี่นี่
เก้าก็ได้
เออเข็มขัดเก่ามีจ้ะ
หามัน
บอกยายมาย้ายไปหา
ว่าหันผมถอดออกอยู่ที่ผมมันติดมือผมอยู่ เดี๋ยวนี้ไปซื้อได้แล้วโอ้นี่เนาะ เดี๋ยวละบาท เดี๋ยว
ได้ผ้าสีงามดีแท้เนาะ
นี่ก็บ่
ปูเฮานี่เนาะ
เอามาเบิ่งเลข
บ่
ผู้เขียนเลขที่นี่303
เออ
ท้ายแล้วเอานี่ เสียบเด้อ โอ้ถ่ายก็สวยงามเนาะ303นี่เด้อพี่น้อง FC แฟนช่องเลย ผู้เพิ่นเป็นเจ้าภาพ อยู่ต่างประเทศครับ เป็นผู้เปลี่ยนเจ้าภาพเปลี่ยนผ้าพระพุทธรูป
บอกเพิ่นนำแน่คันอยากเห็นนั่นชื่อเจ้าของนั่นเบิ่งเพชรพารวยนะ
ฮ่าฮ่า
บอกเพิ่นนำแน่หั่น
ติดตามอยู่ในช่องเพชรพารวยนะครับเด้อช่องปู่เยี่ยมพารวยช่องบ้านสวน พารวยและช่อง98พารวยนะครับกติพ่อเลย
ทีมงานเดียวกันล่ะกับพ่อเยี่ยม กับปู่เยี่ยม
782นี่บ่ธรรมดานะครับเด้อจะเขียนไว้ว่าจังไดแต่ว่าอาจจะมีความหมายในงวดวันที่16ก็ได้นะครับผม นะให้โชคให้ลาภกันนะครับ ได้จากนาทีแล้วโอ้ย10 นาทีพอดี เอาคลิปนี้ปู่เยี่ยมมีซ้ำนี่ละกสิอำลาพาจาก
ครับเปลี่ยนเสร็จแล้วครับพี่น้อง
ค่อยพบกับแผ่นที่2 อีก
เปลี่ยนเสร็จแล้วโอ้สีแจ่มเลยเนาะ
แจมบ่สวยบ่ครับ
บาน ครับสวยงามมาก
โอ้สวยฮะ
ครับผม
พ่อ98พารวยผู้เปลี่ยนก็
สมุดแดง
ขอให้มีโชคมีลาภนะครับเด้อ
ครับผมสวัสดีครับให้โชคลาภ
ขอให้ร่ำรวยขอให้คุณพารักษาคุ้มครอง
ขอให้ รางวัลที่หนึ่งก็ได้
รางวัลที่หนึ่งก็ให้ได้คือกัน <laughs> โอ้งามคักงามคักว่าเนี่ย โอ้เอาเด้อย่าป่วยหวานให้หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม
นั่นไหม นั่นไหมยักษ์ใหญ่แมงมุมอยู่หูฟูเนาะออกหน้ายังไง ออกหน้า
<laughs> มีวัดส่วนสูแนวนะปูกันนะ
เออคุ้มผาแล้วก็ออกนั่น
อ่ะ
ผาเบี้ยงก็ได้
ที่จริงก็ต้องมากวดมาเสร็จซะก่อนเมื่อไม่มีโอกาสค่อยมากวดมาถูให้ปูเนาะ
เออ
เอางามซ้ำนี่ล่ะ
อันนี้ไปใช้ซัก
เอา
อำลากันซ้ำนี่แหละครับเหลืออีก